ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eager of Know มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้รวบรวมประมูล และเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือ add Line ID @hmq0599t อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ พบกับพระเครื่องพุทธคุณดีของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eager of Know สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know กันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรกันนั้น ไปรับชมกันเลยครับ พระสมเด็จจิตรลดา พระสมเด็จจิตรลดาหรือพระกำลังแผ่นดิน เดิมมีชื่อว่าพระพิมพ์ที่ฐาน พระพุทธนวราชบพิตรเป็นพระเครื่องที่พระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพล อดุลยเดช มหาราช บรมนาถบพิตรทรงสร้างโดยพระหัตถ์ของพระองค์เอง พระราชทานแก่ทหารตำรวจข้าราชการและพลเรือนในช่วงระหว่างปีพ.ศ. 2508 ถึง 2513 มีทั้งสิ้นประมาณ 2,500 องค์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 พระราชทานด้วยพระหัตถ์พระองค์เอง มีเอกสารส่วนพระองค์ใบกำกับพระ ซึ่งแสดงชื่อนามสกุลวันที่รับพระราชทาน หมายเรียกกำกับทุกองค์ และภาพพระสมเด็จจิตดา องค์พระสมเด็จจิตรลดาในรัชสมัย ได้มีการพระราชทานเพียงครั้งเดียว โดยมีพระราชดำรัสแก่ผู้รับพระราชทานว่าให้ปิดทองที่หลังองค์พระปฏิมา แล้วเอาไว้บูชาตลอดไป ให้ทำความดีโดยไม่หวังสิ่งตอบแทนใดๆ ดังเช่น ในเนื้อเพลงพระราชนิพนธ์ความฝันอันสูงสุด ซึ่งทรงพระราชนิพนธ์ ทำนองเมื่อพ.ศ. 2514 และพระธรรมเจดีย์ เจ้าอาวาสวัดกัลยาณมิตร เจ้าคณะภาค 13 ถวายพระธรรม เทศนาว่าโดยการเป็นผู้นำและนักปกครองทั้งหลายพึงสดับ พ.ศ.
2555 การแกะแม่พิมพ์พระพุทธรูปพิมพ์ โดยมีศาสตราจารย์ไพฑูรย์เมืองสมบูรณ์ข้าราชการบำนาญกองหัตถศิลป์ กรมศิลปากร แห่งมหาวิทยาลัยศิลปากร รับราชการใกล้ชิดเบื้องพายุ ระบาดในงานด้านประติมากรรมเป็นผู้แกะแม่พิมพ์ถวาย การแกะแม่พิมพ์ พระสมเด็จจิตดาหรือพระกำลังแผ่นดิน เป็นพุทธศิลป์แบบแม่พิมพ์ลึก แล้วใช้ดินน้ำมันกดลงบนแม่พิมพ์ หรือเพื่อถอดแบบองค์พระ สมเด็จจิตรลดา จากนั้นก็ทูลเกล้าถวายเพื่อทอดพระเนตร และทรงวินิจฉัยแบบพิมพ์ พระองค์ท่านมีพระกระแสรับสั่งให้แก้ไขตกแต่งแบบพิมพ์พระสมเด็จจิตรลดาหลายครั้ง จนเป็นที่พอพระราชหฤทัยเมื่อได้แม่พิมพ์ที่สมบูรณ์ด้วยพุทธศิลป์ ตามพระราชประสงค์ของพระองค์ท่าน จากนั้นพระองค์ทรงนำแม่พิมพ์ที่แกะไว้ทำการถอดแบบพระสมเด็จ จิตดาจากแม่ พิมพ์หินโดยพระองค์ท่านทรงใช้วัสดุเคมีที่นำเข้าจากต่างประเทศที่มีคุณภาพดีจนได้ตามจำนวนพระราชประสงค์แล้วก็ทรงนำต้นแบบพระสมเด็จจิตดาจำนวนหนึ่ง เรียงบนภาชนะที่เตรียมไว้เพื่อทำการหล่อแม่พิมพ์อีกครั้ง โดยทรงหล่อเป็นแม่พิมพ์อย่าง มวลสารของพระสมเด็จจิตรลดา มวลสารของพระสมเด็จจิตรลดาประกอบด้วยเล่ซิน และผงพระพิมพ์โดยทรงนำมาบดเป็นผงร่วมกับเส้นพระเจ้าคลุกกับกาวเป็นเนื้อเดียวกันแล้วกดเป็นองค์พระด้วยพระหัตถ์ โดยทรงใช้เวลาตอนดึก ผงพระพิมพ์ประกอบด้วยสองส่วนคือส่วนที่หนึ่ง ส่วนในพระองค์ประกอบด้วยดอกไม้แห้งจากมาลัยที่ประชาชนได้ทูลเกล้าถวายในการเสด็จพระราชดำเนินเปลี่ยนเครื่องทรง พระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรและได้ทรงแขวนไว้ที่องค์พระตลอดเทศกาลเส้นพระเจ้าซึ่งเจ้าพนักงานได้รวบรวมไว้หลังจากทรงพระเครื่องใหญ่ทุกครั้ง ดอกไม้แห้งจากมาลัยที่แขวนพระมหาเศวตฉัตรและด้ามพระแสงขรรค์ชัยศรี ในพระราชพิธีฉัตรมงคล สีซึ่งขูดจากผ้าใบที่ทรงเขียนภาพฝีพระหัตถ์ ชัน ผงชันผสมกับน้ำมันยาง กวนให้เข้ากันจนเหนียวใช้สำหรับยารอยต่อของแผ่นไม้ใต้ท้องเรือ ป้องกันน้ำเข้าใต้ท้องเรือ และสีน้ำมันซึ่งขูดจากเรือใบไม้โคลมด เป็นเรือใบพระที่นั่งขณะที่ทรงตกแต่งเรือพระที่นั่งใช้แข่งขันกีฬาแหลมทอง 1967 ส่วนที่ 2 วัตถุมงคลศักดิ์สิทธิ์จากทุกจังหวัด ซึ่งกระทรวงมหาดไทยได้นำขึ้นทูลเกล้าถวายประกอบด้วย วัสดุที่ได้มาจาก ปูชนียสถานหรือพระพุทธรูปอันศักดิ์สิทธิ์ที่ประชาชนเคารพบูชาในแต่ละจังหวัด ดอกไม้ผงธูป เทียนบูชาพระแก้วมรกต ดอกไม้ผงธูปเทียนบูชาจากพระอารามหลวงที่สำคัญ ดินตะไคร่น้ำแห้งจากใบเสมา ดินน้ำตะไคร่น้ำแห้งจากใบเสมา จากทุกจังหวัดในประเทศไทย น้ำจากบ่อน้ำอันศักดิ์สิทธิ์ซึ่งได้เคยนำมาใช้เป็นน้ำสรงมุรธาภิเษกในพระราชพิธีบรมราชาภิเษกและน้ำอภิเษก เป็นอย่างไรกันบ้างครับคุณผู้ชมสำหรับพระสมเด็จจิตรลดา ถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปแนวนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับมีข้อมูลอะไรผิดพลาดตรงไหนผมต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในวันนี้ในครั้งต่อไป Eager of Know จะนำเสนอเรื่องอะไรกันนั้น โปรดติดตามรับชมกันด้วยนะครับถ้าชอบคลิปนี้ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งสำหรับวันนี้สวัสดีครับ